ไซเฟอร์ของทองหมด <laughs> แต่เป็นของทองหมด อุ้ยถ้าไปทีที่เข้าก็ถือว่าดีนะ 1,890 นี่คือไลเวทที่ฟาร์ม stack ล้าน stack นะครับผม ฟาร์มยัน late game อะคือไลเวทที่ฟาร์มตั้งแต่ต้นเกม และยังไม่ฆ่าใครเลย จนถึงร้อยไอถึงล้าน stack ขึ้นมานะครับผม แล้วเขาก็ฟาร์มจนถึงเลเวลตันของเขาโอ้โหก็เป็นของทองหมดเลยตัวทองด้วยฮะ โอ้โห มาดิเออนั่นแหละ วางไว้เออนั่นแหละ มันเล็งตัวนั่น มันเล็งจำนวนที่เยอะที่สุดเจอขวานลากสนุมิติ ขวานทองเว้ยเลื่อยทองอันนี้เลื่อยทอง หายพี่เบิร์ดเดียวหายดี โอ้ยกองหน้ากองหลังก็หายหมดเพราะพี่เป็นสายเจาะเกาะเว้ย Demon Slayer อีก ไหนคนสุดท้ายก็จะได้เงินอุ้ยอุ้ยสามแล้วกูสามสักทีวายสามสักทีวายสามแล้ว โอ้โหตังค์ไม่มี เฮ้ยกูถอดของผิด เออถอดของผิด กูฟาร์ม full stack แล้วเว้ย จะว่าไงไม่ขายบอร์ดมึงจบแล้ว ไดเว่นไดเว่น ไวเว่น เลยพิฆาตเลยพิฆาต เลยพิฆาต ลาหัวของผม เลยพิฆาตอีกทีนึง แวบ1,800 1,900 19,000ดิ 19,000 18,000อะ นี่คือไลเวทที่ฟาร์มมาแล้วถึง ต้นเกมยัน late game ถึง last stack นะครับผมเขาไม่ได้ฆ่าใครเลย ฟาร์มอยู่อย่างเดียว